กระทรวงการคลังแจ้งข่าวล่าสุดสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ยังมีสิทธิ์ตกค้างอยู่ หนึ่งจุดสอง ล้านคนนะครับซึ่งก็คือผู้ที่ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่แล้วแต่ยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนหรือว่าไปยืนยันตัวตนแล้วแต่ยังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จก็เลยยังไม่ได้ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ ก็ฝากช่วยกันแจ้งข่าวนะครับมีเยอะนะครับหนึ่งล้านสองแสนคน ก็ฝากไว้ว่าท่านใดที่เคยไปลงทะเบียนและก่อนหน้านี้ท่านไม่ผ่านเกณฑ์แต่ว่าตอนหลังเนี่ยทางกระทรวงการคลังได้มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์ในเรื่องของการเป็นเกษตรกรรวมถึงการยื่นอุทธรณ์ต่างๆเนี่ยท่านอาจจะผ่านเกณฑ์แล้วณตอนนี้โดยที่ท่านไม่รู้ตัว ก็เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ของท่านใหม่ นะครับถ้าผ่านก็ไปยืนยันตัวตนและเริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ตั้งแต่รอบเดือนหน้าเป็นต้นไป ซึ่งการตรวจสอบสิทธิ์ก็ยังคงตรวจสอบได้ทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าทางเว็บไซต์ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่กรุงไทยออมสินธกส สำนักงานเขตในกรุงเทพที่ว่าการอำเภอสำนักงานคลังจังหวัดหรือว่าศาลาว่าการเมืองพัทยาสะดวกที่ไหนก็ไปตรวจสอบสิทธิ์ที่นั่นและถ้าขึ้นว่าท่านผ่านเกณฑ์ ก็ขอให้ท่านไปยืนยันตัวตนได้ที่กรุงไทยออมสินหรือว่าธกสที่ท่านสะดวกและก็เริ่มใช้สิทธิ์ในรอบเดือนถัดไป ก็ฝากช่วยกันแจ้งข่าวสำหรับญาติพี่น้องเพื่อนบ้านคนในชุมชนด้วยนะครับช่วยกันดูว่าท่านใดที่ท่านรู้จักหรือว่าอยู่แถวบ้านน่าจะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่และยังไม่รู้ตัวยังไม่ได้ไปตรวจสอบยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนช่วยกันแจ้งข่าวให้ไปตรวจสอบสิทธิ์หรือว่าไปตรวจสอบสิทธิ์ให้เขาและไปยืนยันตัวตนเพื่อจะได้ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ ย้ำนะครับช่วยกันเพราะว่าได้สิทธิ์แล้วแต่ยังไม่ทราบยังไม่รู้ตัวมีจำนวนถึงหนึ่งล้านสองแสนคนฝากช่วยกันแจ้งข่าวนะครับยังไงติดต่อสอบถามเบื้องต้นได้ณที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตในกรุงเทพสำนักงานคลังจังหวัดศาลาว่าการเมืองพัทยาธนาคารกรุงไทยออมสินหรือว่าธกสในพื้นที่ของท่านสะดวกที่ไหนเอาบัตรประชาชนไปตรวจสอบสิทธิ์ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ที่นั่นเลยครับ